อาการของกรดไหลย้อนเนี่ยมาจากพฤติกรรม จริงๆแล้วง่ายๆเลยก็คือหลีกเลี่ยงพฤติกรรมก่อโรค คุณจะต้องรู้ก่อนว่าที่ผ่านมาคุณมีพฤติกรรมอะไรบ้างที่ทำให้คุณมีปัญหาในวันนี้ คุณก็แค่แก้ที่ต้นเหตุ ถ้าเป็นมาจากการเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดก็เคี้ยวให้ละเอียด เป็นมาจากกินอาหารที่ย่อยยากก็เลือกอาหารที่ย่อยง่ายลง ดื่มน้ำน้อยก็ดื่มน้ำให้เพียงพอ ทานอาหารไม่เป็นเวลาก็กลับมาทานอาหารให้เป็นเวลา นอนดึกก็กลับมานอนอย่าดึกเกินไป ต่างๆเหล่านี้ค่ะมันมีปัจจัยเยอะมาก เมื่อกรดไหลย้อนหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บมันก่อรูปขึ้นแล้ว มันก็จะต้องใช้เวลาในการที่จะทำให้ร่างกายสามารถฟื้นคืนกลับมาเป็นปกติ เพราะการที่ใครบางคนมีปัญหากรดไหลย้อนเนี่ยค่ะ แล้วอาการมันปรากฏขึ้นแล้ว คือสัมผัสได้แล้วว่าเป็น มันไม่ได้แปลว่าเพิ่งเป็นเมื่อสามวันที่แล้ว เพิ่งเป็นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไม่ใช่ แต่มันเป็นเมื่อสามปีที่ผ่านมาก็เป็นไปได้ บางคนเป็นมาเป็นห้าปีสิบปีนะคะ แล้วก็บอกว่ามันก็เป็นเป็นหายหาย คำว่าเป็นเป็นหายหายเนี่ย เราเข้าใจว่ามันหาย จริงๆแล้วมันยังไม่หายนะคะ เป็นแต่เพียงว่ามันทุเลาลง หรือเกิดจากสิ่งที่คุณปฏิบัติ หลังจากที่มีอาการตรงนั้นก็คือ กินอาหารดีมีประโยชน์มากขึ้น ไม่ค่อยนอนดึกเท่าไหร่ อาหารก็เลือกกินย่อยง่าย แล้วก็ไม่กินเผ็ดเท่าไหร่ เหตุที่ไม่กินเผ็ดเพราะว่าตอนที่มีปัญหากรดไหลย้อนเนี่ย อาหารเผ็ดกินไม่ได้เลย เผ็ดเมื่อไหร่ปวดท้องเมื่อนั้น ท้องอืดเมื่อนั้น อาหารกินมากไม่ได้เลย มากเมื่อไหร่ท้องอืดเมื่อนั้น อาหารไม่ย่อยเมื่อนั้น อาการตรงนั้นค่ะ มันนำพาให้คุณต้องทำในสิ่งที่คุณไม่คิดว่ามันจะคือวิธีทางในการที่จะเป็นทางออก แต่นั่นแหละค่ะคือทางออก เราต้องรู้ว่าอาการตรงนั้นหนักเบาแค่ไหน ถ้าอาการไม่หนัก อาการเบา ระยะเวลาในการดูแลก็สั้น แต่ถ้าบอกว่าเป็นมาก ระยะเวลามันก็จะยาวนานมากกว่ากัน นอกจากนั้นค่ะ มันก็ต้องรู้ว่าคุณมีสาเหตุที่ทำให้เกิดกรดไหลย้อนนั้นมาจากอะไร และตอนนี้คุณยังมีพฤติกรรมก่อโรคแบบนั้นอยู่หรือไม่ ถ้าคุณยังมีพฤติกรรมก่อโรคแบบนั้น การกินยาก็จะยาวนานขึ้น ดิฉันเรียนเสมอนะคะว่าการกินยาไม่ใช่คำตอบ ยาไม่ได้เข้าไปรักษาร่างกายของคุณให้หายจากกรดไหลย้อน ยาเพียงแค่ไปปรับสมดุลของร่างกายของคุณที่มันเสียหายไปแล้ว ให้กลับเข้าที่เข้าทาง หน้าที่ของคุณนะคะก็คือใช้ช่วงเวลาตรงนี้ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อโรคต่างๆทุกอย่าง เพราะเมื่อคุณปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ คุณก็จะหายจากปัญหากรดไหลย้อนได้อย่างยั่งยืน คำถามต่อไปค่ะว่า แล้วถ้าอย่างนั้นกรดไหลย้อนเนี่ย มันจะหายได้จริงไหม ดิฉันยืนยันนะคะว่าหายได้จริง ตราบเท่าที่คุณยังไม่มีพฤติกรรมก่อโรคดังกล่าวนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณมีพฤติกรรมก่อโรคต่างๆเหล่านี้ค่ะ เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าคุณจะต้องกลับไปเจอสภาพเดิมแต่ถามว่ามันคือสิ่งเดิมหรือไม่มันคือ มันคืออาการกรดไหลย้อนอันเดิมไหมจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะอันเดิมเนี่ยมันหายไปแล้ว แต่ตอนนี้ อาการใหม่มันเกิดจากพฤติกรรมใหม่ ซึ่งเวลาที่ใครสักคนหนึ่งมีปัญหากรดไหลย้อนเนี่ยค่ะแล้วมันหายแล้วในความรู้สึกเราคือมันหายแล้วมันนิ่งแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ จริงๆมันแค่นิ่งค่ะมันยังไม่ได้หายสนิททุกอย่างที่เกิดขึ้นกับมนุษย์มันยังคงอยู่และยังคงดำเนินไป เมื่อไหร่ก็ตามที่เราดูแลเขาถูกต้องสุขภาพเราก็จะ ปกติดีแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีพฤติกรรมหรือสิ่งที่ไม่เหมาะสมหรือสิ่งที่ไม่ควรและไปกระตุ้นอาการเจ็บไข้ได้ป่วยตรงนั้นมันก็จะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรดไหลย้อนค่ะ ถ้าที่ผ่านมาครั้งที่แล้วคุณอยู่ใน step ที่เราเรียกว่า step ที่หนึ่ง เตี้ยๆแหละ คุณกินขมิ้นชันคุณกินยาลดกรดมันก็ดีขึ้นมันก็หาย แต่พอคุณมาเป็นอีกครั้งที่สองนี้จะพบได้นะคะว่า กินแบบเดิมทำแบบเดิมมันเริ่มไม่หายละเพราะอะไรเพราะมันเรื้อรังมาระยะเวลาหนึ่งแล้วจนกระทั่งมันไปกระทบกับอวัยวะภายในหลายหลายระบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบลมในท้องลมในทางเดินอาหารระบบย่อยและการดูดซึมกระทบกับระบบประสาทกระทบกับการทำงานของตับที่จะต้องจัดการกับของเสียสารพิษที่ตกค้างในร่างกายและอุจจาระที่ตกค้าง ต่างๆเหล่านี้คือคำตอบทั้งหมดซึ่งเราคงไม่สามารถตอบได้นะคะว่า กินยากรดไหลย้อนแล้วเนี่ยนานเท่าไหร่ถึงจะหาย มันมีปัจจัยดังที่เรียนให้ทราบแล้วเพราะฉะนั้น ลองหันกลับมาดูตัวเองนะคะว่า คุณเองอยู่ในกลุ่มไหนอยู่ในกลุ่มที่เบา หรือหนัก อยู่ในกลุ่มที่เพิ่งเริ่มเป็นหรือเป็นมานานแล้วอยู่ในกลุ่มที่จัดการกับพฤติกรรมก่อโรคตรงนั้นได้หรือไม่หรือหาสาเหตุเจอหรือยัง ทั้งหมดคุณสามารถที่จะดูแลด้วยตัวของคุณเองได้นะคะหาเหตุหาผลหาต้นเหตุให้เจอแล้วแก้ที่นั่นค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วถ้าหากท่านใดต้องการที่จะปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาระบบการย่อยการขับถ่ายก็เรื่องของกรดไหลย้อน โทรศัพท์เข้ามาค่ะดิฉันเซตเวลาไว้ให้สิบห้านาทีโดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆ หวังว่าทุกท่านจะสามารถดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นแล้วก็พบกับสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณต่อไปและเราพบกันในคลิปสุขภาพต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ